ตอนนี้ได้ทำการ ตัดมาเฮ็ดลองเบิ่ง สร้างใจไก่ต้มเอามา เอามาให้ เป็นไม้แกนหล่อนเพิ่นว่าไม้ยูงว่าซั่น ด้านนี้ก็เขาตัดไปเฮ็ด งามยางสติก ก็เลยตัดเอามื้อเช้านี่ สวยปลุดอยู่นี่น้อยหนึ่ง ตัดเอาแล้วก็เลยเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง นี่ตัวนี้ ปรากฏว่า มันบ่แม่นไม้ยูง กินมันเป็นไม้ดู แล้วก็ เนื้อมันก็เป็นไม้ดูมันบ่แม่นไม้ยูง มันเป็นไม้ประดู่ เป็นรากไม้ประดู่ ตัดเอาอยู่นี่เมื่อเช้านี่สวยปลุดอยู่นี่น้อยหนึ่ง มันมันเป็นแหลมๆขึ้นมานี่นะ ปลุดอยู่ก็เลยตัดเอา มันสีแดงดีครับ ตัดออกมาก็เลยกินสวยใส่ดังห้วยห้วยห่วยมันกินไม้ดูตัวนี่มันบ่แม่นไม้ยูงว่ะ เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งก็เป็นไม้ดูนะ ไม้ดูก็ถือว่าเป็น ไม้ที่มีความมาตรฐาน สีแดง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้สน ตัวนี้เป็น เป็นงาไม้สน ตัดพอดีตัดตัดกิ่งมันประมาณทอเกือบทอโปรตีนนี่เห็นแกนมันมีความมันวาวก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่ง ปรากฏว่าสีสวยเด้อพี่น้องเด้อ ไม้สน ถ้าแกนเป็นสีมันๆ สีน้ำตาลจักหน่อยนี่มันสิเป็น โอ้งาม ตัวนี้มันเป็นตามันได้หลายนะเป็นแหนงมันได้หลายมันก็เลยเป็นสีดำๆ เปรียบเทียบใส่กันกับไม้ดู ก็จะอยู่ประมาณนี้ บ่ทันได้ถ่ายยูนิเทนเดี๋ยวสิลงยูนิเทนนี่เป็นจังไดบัด พวกนี้เป็นงาไม้บักขาม นี่ ทำลงสีมื้อเช้านี่ บ่แพงดอกซุ่มนี่อันละร้อยนี่ซุ่มนี่ ใครอยากได้ก็สั่งมาบ่แพงดอกขายอันละร้อย <laughs> มิดซีรีอยู่บ่มีผู้อยากได้พ่อคนเลยเป็นจังไดแพงโพดบ่พี่น้องไม่ใช่เอาให้ซื้อสิขายรวมค่าส่งร้อยหนึ่งหมดเลยจังได คอมเมนต์มาเบิ่งกันน่ะสนใจบ่นี่ถ้ารวมค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ สิว่าจังไดแพงหรือบ่แพงคันรวมค่าส่งร้อยหนึ่ง นี่ซุ่มนี้เด้ซุ่มขาวๆนี่ ไอ้พวกไม้ดูนี่มันสิบ่ได้เลยรวมค่าส่งร้อยหนึ่ง กับพวกไม้ที่มีลายมีหยังสินะพวกไม้แก่นนี่ รวมค่าส่งบ่ได้ร้อยหนึ่งแต่ว่าเป็น กิ่งไม้ขาวๆแบบนี้ได้พวกนี้ นี่รวมค่าส่ง พวกขาวๆนี่รวมค่าส่งร้อยหนึ่งได้อยู่นี่สนใจก็ว่ากันเข้ามา เล่ได้บาทนี่เล่ลดหลังสต็อก <laughs> เดี๋ยวถ้ายุยเทนตัวนี้ก่อนไม่ดู จากเขาต้องสีแนวใดล่ะบ่เคยเป็นสร้างสี ถ้าไปโหลดเด้ จังเที่ยขึ้นฟอร์ดอัลฟาอยู่ หลังจากลงยูนิเทนแล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย สองอันนี้เป็นไม้สน ตัวหนึ่งไม้สนตัวหนึ่งไม้ดู นี่สองอันนี้ ก็มีความมันวาวพอสมควร ขนาดเล็กขนาดสามมิลนี่ เจียปลายให้พ่อซ้ำใดซ้ำหนึ่งเหมาะสำหรับขี่มือเร็วแรง ทะลุนรก พวกนี้เป็นแกนไอพวกนี้เป็นงาบักขาม นี่พวกนี้เป็นงาบักขาม อ่าพ่อใหญ่เรานั่งอยู่นี่นี่พ่อใหญ่เราเอาไปเผาถ่านนี่เราเอางานไปเผาถ่านรถสุกหนึ่ง เพิ่นว่าโอ้ยสิไปขายหยังแพงเลยเพิ่นว่า ร้อยหนึ่งรวมค่าส่งกับมันกับพ่อขายแล้วเราว่านี่รุ่นนี้นี่ เป็นงามเป็นงาใหม่บักขามซื่อๆเราว่า สิขายแพงเลยทอว่าซั่น สองอันนี้ก็ได้หลายกว่าฟืนแกไปรถสุกหนึ่ง <laughs> เอาไปเผาถ่าน รถสุกหนึ่งเผาถ่านงามันนี่ จักสิได้เพราะเครื่องสอบบ่ได้สอบละร้อยห้าสิบแต่ว่าสองอันนี่ก็มันหลายกว่าถ่าน รถสุกหนึ่งแล้วว่า ก็เลยสิ ลองเสียความเล่าลองเบิ่งนี่อันละหนึ่งร้อยบาท รวมค่าส่ง <laughs> แต่ว่ามันต้องเบิ่งในค่าส่งแพงค่าส่งถูกนะค่าส่งนี่มันเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท เคย เคยเอาไปส่งอยู่ที่สามสิบห้าบาท อย่างหน่อยๆก็อย่าให้หลุด เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทซะพี่น้องเลยนี่ รวมค่าส่งร้อยหนึ่ง
รุ่นรุ่นนี้ร้อยร้อยบ่รุ่นนี้
ไปเว้าไปตีรุ่นนี้ <laughs> รุ่นนี้สิมาร้อยจังไดรุ่นนี้มันไม่ดูตัวนี้ ตัวนี้ไม่ดูสั่งใจไก่ต้มนี่ ตัวนี้เป็นไม้สนซุ่มนี่ พวกไม้แกนพวกนี้มันสิเฮ็ดยากในจักหน่อยเฉพาะค่าตัวมันก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยซึ่งว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่ดูนี่มีละประมาณผู้อยากได้อีหลีได้นี่ให้สำหรับ
สองร้อย
ผู้ที่อยากได้อีหลีจังสิกล้าว่าราคาร้อยเศร้าร้อยสามสิบ อืมบ่เอาเพราะร้อยห้าสิบหรอกนี่นี่ รวมค่าส่งก็สิประมาณร้อยห้าสิบหั่นล่ะนี่นี่ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งอันหนึง มีคุณค่าแท้ๆเลยสำหรับคนที่มักเลยเลย เป็นขนาดสาม เป็นเหล็กขนาดสามมิล ถ้าเอาไปแท่งแล้วมันออกอ่อนออกหยังก็จังไปฝนใส่หินเอา ฝนให้มันแหลมลงอีกตัวนี้ให้มัน ก็ซ้ำเหล็กสามมิลแหละ กวางเอเล่อยู่นี่นี่เป็นสามมิลหมดนี่นี่ ซุ่มขาวๆนี่ เอาสองอันนี้ออกมา นี่ซุ่มอยู่นี่ ว่าที่อันละหนึ่งร้อยรวมค่าส่งมีใครสนใจบ่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ยขายเบิดนี่ซ้ำพ่อใหญ่นี่เผาถ่านอยู่เบิดปี <laughs> เอามามาเบิ่ง นึกสนใจสองอันนี่บ่ ตัวนี้ ตัวไม้ตัวนี้พอดีสแตนเลสมันเหลืออยู่นี่ยาวๆนี่ ตัวไอ้เป็น ไม้ อ่าไม้สนนี่ก็เลยบ่ได้เจียน่ะนะก็เลยเจียแต่ปลายน้อยเดียว นี่ลักษณะในการเจียปลายมันจะมีความแตกต่างกัน ตัวนี้มันได้สวยเจียให้สวยเข้ามาเป็นสวยๆแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ลองเจียไปซื้อๆหาเด็กหน่อยมันอยากเอาไปแท่งไฟโบกลิ้น ก็เลยเจียแต่ปลายน้อยเดียวนี่ เจียแต่ปลายน้อยเดียวซ้ำนี้นะก็เลยสิบ่ เลยสิบ่คือกัน ถ้าเอาเหล็กขนาดนี้ไปแท่งไฟกาบกล้วยนี่ก็อยากอ่อนเนี่ย แท่งก็ต้องแท่งขึ้นสูงเติบพี่ละพี่ พี่จังสิจังสิแกดนะนะถ้าแท่งก็ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ ออกอ่อนนะนะเพราะว่าปลายมันจะบ่สวยแบบนี้ นี่ปลายมันจะบ่สวยขึ้น คลิปนี้มารีวิวคร่าวๆสนใจ <laughs> ว่ามาเบิ่งกันนะ คือขายทุกขายยากแท้ <laughs>